สวัสดีค่ะทุกคนมาอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้น่าจะเป็นเพราะเตสังเกตแล้วเวลาเตใช้แอป ที่มันไม่ได้เป็นแอป Facebook ตรงๆเวลาไลฟ์นอกบ้านบางทีมันอาจจะต้องใช้ความเร็วของอินเทอร์เน็ตเยอะหน่อยก็เลยทำให้แบบ สัญญาณมันอาจจะไม่ค่อยดีอะใครเข้ามา ทักเข้าทักเข้ามาได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเตจะจบไลฟ์แล้วเมื่อเมื่อกี้ฟังถึงตรงไหนอะ เตไม่แน่ใจว่ามันตัดไปตอนไหนเดี๋ยวรอทุกคนเข้ามาเตจะได้จบไลฟ์ อันนี้เป็นไลฟ์สุดท้ายแล้วของวันนี้ทุกคนจะได้ไปนอนเพราะตอนนี้สี่ทุ่มครึ่งแล้วเนาะ คุณนิพพรฟังอยู่เมื่อกี้ถึงตอนไหนแล้วคะเตจะได้เล่าให้จบ นะคะ บอกเตหน่อยว่าเมื่อกี้ ไลฟ์มันถึงตรงไหนเนาะตรงนี้ข้างหลังเป็นสถานีรถไฟของเมือง Bern นะคะอืมอ่ะเดี๋ยวรอทุกคนเข้ามาก่อนใครเข้ามาใหม่ทักเข้ามาเลยค่ะแล้วก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เหมือนเดิมกดติดตามช่อง Techini ได้ช่องนี้ให้ความรู้เรื่องการเงินเรื่องการลงทุนนะคะแล้วทุกคลิปทุกไลฟ์ไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนนะคะให้เป็นความรู้เท่านั้นใครไปลงทุนมั่วๆเสียเงินเตขอไม่รับผิดชอบนะคะเออเดี๋ยวต่อไปถ้าไลฟ์นอกบ้านจะต้องไลฟ์ผ่าน Facebook ตรงๆอาจจะแปะรูปในแอปไม่ได้ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวโชว์รูปให้ดูแทนเนาะเวลาไลฟ์ นอกบ้าน อยากให้ทุกคนได้บรรยากาศนะคะ อืม มีคนอยู่เยอะวันนี้วันเสาร์เนาะคนเขาแบบกลับบ้านอ่ะคอมเมนต์มาหน่อยค่ะว่าเสียงชัดภาพชัดแล้วเมื่อกี้ฟังถึงตรงไหน จะได้ เล่าให้จบ เดี๋ยวทุกคนนอนไม่หลับเนาะถ้าเราไม่จบเออ ทุกคนจะได้ฟังให้จบแล้วเดี๋ยวจะได้ไปนอน ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยค่ะ เพราะตอนนี้วันเสาร์เนาะที่นี่ตอนนี้ห้าโมงสามสิบสองนาที อ่ะถ้าภาพชัดเสียงชัดคอมเมนต์เลยค่ะว่าภาพเสียงชัดแล้วใครยังไม่ได้แชร์แจกคะแนนด้วยการแชร์ด้วยค่ะใครมามาเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะคะฝาก follow กดไลค์กดแชร์กดติดตามมีส่วนร่วมจะได้เตือนทุกครั้งที่เตมาแล้วใครดูจากช่อง YouTube เอาไปลงย้อนหลังก็ฝาก subscribe กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องด้วยนะคะเมื่อกี้เล่าถึงไหนคะไม่รู้ว่าตัดไปตอนไหนเมื่อกี้เนี้ย ก็เลยแบบ พูดคนเดียวอยู่นาน ก็เลยรู้สึกว่าเออสัญญาณมันน่าจะหายแล้วแหละเพราะเวลาอยู่นอกบ้านบางทีสัญญาณมันไม่เสถียร แอปนั้นมันต้องใช้ความเร็วของอินเทอร์เน็ต สูงมากๆในการแบบ ไหล อืม นั่นแหละ อ๋อเล่าถึงคริปโตขึ้นเนาะอ่ะคนอื่นคอมเมนต์เลยค่ะ ถ้าใครแชร์แล้วคอมเมนต์เลยค่ะว่าแชร์แล้ว ฝากช่วยแชร์เยอะๆให้หน่อยนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อ่ะ ใครที่ฟังอยู่เมื่อกี้ถึงไหนคอมเมนต์มาได้หรือทักทายมาได้ว่าเสียงชัดภาพชัดเดี๋ยวจะได้เล่าต่อให้จบ แล้วทุกคนจะได้ไปนอน อืม อ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอให้ทุกคนเข้ามา ว่า ไม่มีปัญหาอะไร อ่ะ โอเค เมื่อกี้มันตัดก็เลยแบบเล่าไม่จบกำลังจะจบแล้วด้วยใช่ปะอ่ะ ฟังต่อเลย ถ้างั้น ใช่ไหม ไม่มีปัญหาเลยเนาะ เสียงชัดภาพโอเคนะคะ ที่เราเล่ากันอยู่เมื่อกี้ ก็คือเป็นเรื่องนี้นะคะ ที่เราเล่าเมื่อกี้ เป็นเรื่องนี้ เรื่องเกี่ยวกับ อันนี้ การล่มของระบบ Windows ทั่วโลกนะคะ อ่ะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้เลยค่ะว่าเสียงชัดภาพโอเค แล้วถ้าใครไม่ได้ฟังแต่ต้นย้อนไปฟังคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าสัญญาณมันหาย ก็เลยทำให้คลิปก่อนหน้านี้เล่าไม่จบนะคะ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วช่วยคอมเมนต์หน่อยค่ะว่าพร้อมที่จะฟังต่ออีกประมาณสิบนาทีก็จบแหละ อืม คอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะได้จบ ก็คือเมื่อวานมีแค่ตลาดคริปโตอย่างเดียว ที่ไม่ล่ม นอกนั้นล่มหมดอ่ะ ก็มีคริปโตแล้วก็มีคนที่ใช้ MacBook ไม่มีปัญหา คนที่ใช้ MacBook ไม่มีปัญหา แล้วก็คนที่ใช้ระบบ Linux ไม่มีปัญหา นอกนั้นล่มหมด อืมล่มหมด อ่ะใครยังไม่แชร์แจกให้เรียนด้วยกันแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกหัวใจทุกคอมเมนต์ ทุกการกดแชร์ ใครแชร์ ก็ช่วยสร้างเส้นทางเศรษฐีไปด้วยกันนะ ขอให้ปังและได้ตังค์มากเท่าๆกัน หรือว่ามากกว่าเตคุณก็ทำได้ หรือเท่าเตคุณก็ทำได้นะคะ อืม อยากให้ได้บรรยากาศวันนี้ก็เลยออกมาไลฟ์ข้างนอก ไม่คืออยู่บ้านบางทีมันก็ใช่ปะอยู่บ้านบางทีมันก็แบบเบื่อใช่ไหมอยากให้ทุกคนออกมาเห็นบรรยากาศที่สวิตเซอร์แลนด์เนาะตอนนี้แต่ก็ยังอยู่เมืองหลวงของประเทศสวิตเซอร์แลนด์อยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวหันไปทางนี้บ้าง ทางนี้มันจะเห็นรถ เห็นปะเออแป๊บหนึ่งตรงนี้ มันจะเห็นรถ ข้างหลัง อ่ะ แล้วต่อ คือง่ายๆเลย พอมันเกิดการเปลี่ยนแปลง เกี่ยวกับการ shutdown และระบบมันล่มทำให้คนเห็นความสำคัญเรื่องการ backup ระบบในการทำงาน เมื่อวานถ้าใครใช้ Windows ใช้ Microsoft โรงพยาบาลศาล สายการบิน เอาเป็นว่าทั้งหมดที่เป็นระบบออฟฟิศอะที่ใช้คอมพิวเตอร์อะทำงานไม่ได้เลย ทำไมที่เมืองไทยไม่กระทบ ก็มันเป็นตอนเย็นไง ที่นี่ตอนประมาณน่าจะสิบโมง ที่เมืองไทยก็ ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ ตลาดหุ้นก็จะปิดแล้วใช่ไหมออฟฟิศก็จะหยุดแล้ว แต่ว่าคนที่ขึ้นเครื่องเมื่อวานตอนเย็นมีปัญหา เพราะว่าที่นี่คือตอนสาย ที่อเมริกาคือตอนเช้า ก็ผลกระทบมากที่สุดก็คือยุโรปและอเมริกาที่ระบบล่มเมื่อวาน วันนี้ก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง ระบบที่ล่มก็คือเป็นระบบ Windows ของ CrowdStrike เป็นของ Microsoft เป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นร่วงลง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านี้หุ้นตัวนี้ ก็เพิ่งขึ้นมาไม่นานเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้น่าจะมาตั้งแต่ สองพันยี่สิบสอง เพราะไอตัว CrowdStrike เป็นระบบรักษาความปลอดภัยเกี่ยวกับ พวก Windows เกี่ยวกับการ backup ข้อมูลอะ ของ Back Office เนาะหลังบ้านพูดอย่างนี้แล้วกัน ก็เลยเมื่อวานมีแค่ Linux Mac แล้วก็ Blockchain ที่ไม่กระทบเลย ระบบชำระเงินทั้งโลกใช้ Windows ค่ะ ก็เมื่อวานก็กระทบหมด ธนาคารคุณนิดบอกว่าก็ระบบหายไปประมาณ ห้าหก ชั่วโมง เพราะใช้ไม่ได้ อืม อ่ะ พิมพ์เลยค่ะ พิมพ์เลยว่าคริปโตบล็อกเชนเท่ากับ ความปลอดภัยสูงที่สุด ในตอนนี้ เพราะว่าคนที่ทำ Bitcoin Lab อะนะคะ ที่เขาทำระบบ Bitcoin Lab ที่คล้ายๆกับ Windows แล้วกันเนาะเขาเรียกว่า Bit- Bitcoin Serve เขาพูดว่าถ้าเป็นของ Blockchain อะค่ะ มันจะไม่ shutdown มันจะอัปเดตและแก้ปัญหาเองที่ทำให้ ระบบมันใช้งานได้เหมือนเดิม เขาก็เลยบอกว่า เมื่อวานก็ตลาดหุ้นที่ยุโรปเทรดไม่ได้ เศรษฐกิจหายไป ก็เยอะอยู่นะ เพราะว่าถ้าอเมริกาคือทั้งวัน ถ้ายุโรปคือ ก็ตั้งแต่สิบโมงอะ ใช่ไหมกว่าจะเลิกงานก็ห้าโมง ก็หายไปประมาณหกเจ็ดชั่วโมงใช่ปะเออ ที่ยุโรปกับอเมริกาก็เลยกระทบเยอะสุด มากกว่าที่อื่น ใครไม่ได้ฟังอธิบายก็ย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่เป็นคลิปแรก อันนี้เป็นคลิปที่สองเพราะว่ามันตัดไป เดี๋ยวคราวหน้าถ้าไลฟ์นอกบ้านก็จะไลฟ์ผ่าน Facebook ตรงๆ จะได้ไลฟ์เดียวจบ อ่ะ พิมพ์เลยค่ะ บล็อกเชนคริปโตเท่ากับ ระบบที่ใหม่ทันสมัยและปลอดภัยที่สุดตอนนี้ แล้วการ shutdown หรือการเกิดปัญหาในการใช้งานจะไม่เกิดขึ้นสำหรับ ระบบ ในการใช้งานหลังบ้านอะ back office อะ เพราะว่าบล็อกเชนเก็บข้อมูลได้ดีกว่า ดูแลข้อมูลได้ดีกว่า คุณสวรักษ์สวัสดีค่ะ ใครแชร์แล้วคอมเมนต์เลยใครแชร์แล้ว อันนี้ก็เลยเอามาฝากว่าเมื่อวานเป็นชัยชนะของตลาดคริปโต เพราะเป็นสินทรัพย์เดียวที่ยังสามารถเทรด หรือซื้อขายได้ นอกนั้น ดับหมดเลย shutdown หมดเกลี้ยง ทั้งหุ้น Forex ทองคำ อะไรที่มันเทรดในระบบอะล่มหมด ตลาดหุ้นลอนดอนนี่ปิดเลยเมื่อวานนี้ เออเพราะอเมริกานี่คือซื้อไม่ได้เลย เมื่อวานเข้าไปแบบ มีปัญหาเลยอะ อืม ไม่ได้เลย อ่ะพิมพ์เลยสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามา คุณลุงนภาพิมพ์แล้ว เออ เดี๋ยวออกมาข้างนอกคราวหน้าจะไม่ได้แปะรูปนะ โชว์รูปให้ดู ไลฟ์ผ่าน Facebook ตรงๆ เพราะมีปัญหาประมาณน่าจะห้าครั้งแล้วเนาะ ที่มันดับหรือมันตัด เออ ก็ใช้ Facebook แอปตรงๆแล้วกัน เพราะตัวแอปที่เตใช้ Prime Video มันอาจจะใช้ความเร็วของเน็ตเยอะ เอาไว้ไลฟ์ที่บ้านถ้าเป็นงั้นแอปนั้นนะเนาะ เออ เมื่อวานเป็นชัยชนะของตลาดคริปโต แล้วก็คนจะเข้ามาใช้บล็อกเชนเยอะขึ้น แล้วคนก็เริ่มสนใจเมื่อวานคริปโตอ่ะมันสามารถชำระเงินได้ด้วยใช่ไหม เมื่อวานมีแค่ระบบคริปโตอย่างเดียวนะที่ใช้ได้ ในฝั่งยุโรปและอเมริกา ก็ สายการบินก็ใช้ Windows ในการจ่ายเงินใช่ไหม เออ ใช้ Windows ในการจ่ายเงิน พอมันเกิดแบบนี้ก็ คนก็ติดอยู่ที่สนามบินซูริกเยอะนะ ติดอยู่ที่อเมริกาบินไม่ได้เพียบเลย อืม ตอนนี้ก็เลยทำให้คนเห็นความสำคัญในการ back up back up ที่ใช้บล็อกเชน ถ้าคนเข้ามาใช้บล็อกเชนเยอะ ตลาดคริปโตก็โตขึ้นสิ ใช่ไหม พอบล็อกเชนก็เป็นหนึ่งรายได้ อย่างเช่นบล็อกเชนของคริปโตที่ชื่อว่า Bitcoin หรือ Ethereum หรือบล็อกเชนของอื่นๆอีก ก็ใช้งานได้อีก เมื่อวานก็คุณพิมพ์ได้ค่ะ เมื่อวานคริปโตคือเด่นมาก ที่เราแบบ ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ แบบนี้เกิดขึ้น มันมืดอะแป๊บนึง อ่ะโอเค ฝั่งนี้สว่างกว่า มันมืดแล้วเตแสบตาไงเตมองไม่เห็น เออ เมื่อวานก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ตลาดคริปโต เนื้อหอมและน่าสนใจมาก เพราะเป็นตลาดเดียว เมื่อวานคนเข้ามาเทรดคริปโตเยอะมากนะ เพราะว่าหุ้นยุโรปไม่ได้ หุ้นอเมริกาไม่ได้ คนก็เลยเข้ามาลงทุนคริปโตเพียบเลยเมื่อวานนี้ day trade มาอยู่คริปโตหมดเลย ใช่ไหม เมื่อวานคริปโตขึ้นไหม เดี๋ยวขอดูก่อน เมื่อเช้าดูมันก็ มีผันผวนนิดหน่อย แป๊บหนึ่ง มีใครฟังครั้งแรกบ้าง มีใครไม่รู้ข้อมูลที่ไทยบ้าง ถ้าฟังจากเตครั้งแรกยกมือเลย ยกมือเลยว่าฟังครั้งแรก โอ้โห เมื่อวานคริปโตขึ้นไป หกหมื่นเจ็ดพัน เพราะอะไร ก็ตลาดอื่น shutdown ไง คนก็มาอยู่คริปโตกันเนืองๆเลยจ้า คนมาอยู่คริปโตกันจุกๆเลยจ้า เออ คนมาลงทุนคริปโตกันจุกๆเลยจ้า ก็สบายไปเลยจ้า เนี่ยจ้า ถ้าดูกราฟนะจ้า ตลาดคริปโต พุ่งทะยานเลยจ้า เห็นไหม เมื่อวานเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวนะ เนี่ยค่ะ ขึ้นไปเกือบ หกหมื่นเจ็ดพัน เพราะตลาดอื่น shutdown หมดเลย มีตลาดคริปโตที่เดียวที่ใช้ได้เมื่อวาน ที่เป็นสินทรัพย์ในการลงทุนนะคะ มีคริปโตที่เดียว ที่ใช้ได้ อืม ใครฟังครั้งแรกยกมือเลย ไม่รู้เรื่องที่เมืองไทยเลยใช่ไหม เพราะที่เมืองไทยเมื่อวานก็คือตอนใกล้จะเลิกงานแล้ว ก็เลยอาจจะไม่ได้ไม่ได้ตื่นเต้นที่ญี่ปุ่นก็คือเลิกงานแล้ว ที่นิวซีแลนด์ออสเตรเลียก็คือเลิกงานแล้ว มันก็เลยอาจจะทำให้ไม่เป็นข่าวใหญ่เหมือนที่นี่ ที่นี่เป็นข่าวใหญ่มาก เพราะว่ามันกระเทือน ทั้งคน บินไม่ได้ เออ กระทบหลายอย่างอะไรเงี้ย นั่นแหละ คนก็เลยแบบสนใจเรื่องนี้มากเลย เรื่อง การ shutdown ของระบบ Windows ใครฟังครั้งแรกยกมือเลยค่ะ ว่าฟังจากเตครั้งแรก จะได้รู้ว่าทุกคนที่มาดูฟังครั้งแรกหรือว่ารู้อยู่แล้ว ว่าเมื่อวานก็เกิดความปั่นป่วนในฝั่งตะวันตก มากๆ ที่เมืองไทยกระทบไหมกระทบนะ คนที่ขึ้นเครื่องเมื่อวานตอนเย็นก็คือบินไม่ได้ แต่แต่ไม่รู้ว่าเมืองไทยนานแค่ไหน แต่ที่เนี่ย หายไปประมาณสี่ชั่วโมงที่สนามบินอะนะ ที่ลอนดอนที่ยุโรปทุกเมืองเลย ที่อเมริกาก็ทุกเมืองเลย ที่บินไม่ได้ เพราะว่าพอ Windows มีปัญหาก็ชำระเงินไม่ได้ เช็คอินไม่ได้ สายการบินขึ้นไม่ได้เลย ระบบ การจราจรทางอากาศก็ขึ้นไม่ได้เพราะใช้ Windows เหมือนกัน นะคะ อืม อ่ะใครยังไม่ได้แชร์จากใครเล่นด้วยกันแชร์เลย ใครฟังครั้งแรกยกมือเลย ว่าฟังครั้งแรก ฟังจากเตครั้งแรก รู้กันหมดแล้วเหรอ ถ้ารู้กันหมดแล้วก็ไม่เป็นไรถือว่าเตมาเล่าเพิ่ม ถ้าใครยังไม่รู้ เพิ่งมาฟังครั้งแรก คอมเมนต์เลยจ้ะ ว่าฟังจากเตครั้งแรก เนี่ยแหละ มันจะพาคุณไปร้อยล้าน ใครเข้ามาก่อนก็ถือว่า โชคดี แล้วก็ดีใจด้วย แล้วก็ ใครที่เข้ามาใหม่ อยากศึกษาความรู้การการลงทุนติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยอายกมือเลย ขอบคุณมากสำหรับหัวใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อโอ้โหนี่ทุ่มเทมากเลยนะเนี่ย แล้วคอมเมนต์เลยค่ะ ว่า ชอบความรู้แบบนี้ ขอบคุณความรู้ แล้วก็ชอบความรู้แบบนี้ อยากให้มาทุกวัน อยากให้มาเล่าทุกวัน คอมเมนต์ได้ค่ะ ขอคอมเมนต์เยอะๆ ขอกดไลค์กดแชร์เยอะๆ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วแบบนี้คุณรอดูแล้วกัน หลายบริษัทก็จะ back up ตัว back office หรือหลังบ้าน ด้วยระบบบล็อกเชน หรือบางบริษัทก็กำลังจะเข้ามาใช้บล็อกเชนเต็มตัว เพราะว่ามันไม่กระทบอะไรเลยเมื่อวาน ระบบชำระเงินของโอนเงินหรือซื้อของจากคริปโตก็ ก็ยังใช้งานได้ปกติ ไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรเลย อืม อ๋อ โอเค คุณสวรักษ์ว่าดูที่ข่าวไซต์เนี่ยแหละ ลองมาฟังนะ เออ ลองไปฟังย้อนหลังนะ คุณสวรักษ์เตเล่าไปแล้ว คลิปแรก อืม เอ ไอ ก็ช่วยเตไว้เยอะมาก เพราะขอบคุณ เอ ไอ ถ้าไม่มี เอ ไอ เตก็จะไม่รู้เรื่องนี้เลย ตอนแรกเตไปไลฟ์ TikTok เนาะ เตยังไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้น เพราะเตยังไม่ได้อ่านข่าว ยังไม่ได้เข้าไปดูในตลาดหุ้นอเมริกา คน TikTok เขาพูดเรื่องนี้ เออ แล้วเตก็เลยไปถาม เอ ไอ เอ ไอ ก็เลยบอกว่าเกิดอะไรขึ้น เออ แล้วเตก็อ่านข่าวใน Cointelegraph ใช่ไหมเมื่อกี้ที่เตบอก อืม เตก็เลยเอามาอัปเดตให้ทุกคน ใครยังไม่แชร์ขอคนละสามแชร์นะคะ ก็จะได้ช่วยส่งพลังเนาะ สร้างเส้นทางเศรษฐีไปด้วยกัน แล้วก็ถ้าคนเข้ามาใช้บล็อกเชนเยอะขึ้นเนาะ บล็อกเชนหลักๆก็จะมีของ Bitcoin แล้วก็ Ethereum แล้วก็มีอีกหลายบล็อกมากที่น่าสนใจ นั่นหมายความว่า คุณก็รอรับ คุณจะเอาแปดหลัก เก้าหลัก สิบหลัก คุณรอเลย เพราะเวลาคนเข้ามาใช้บล็อกเชนเยอะขึ้น พิมพ์เลยค่ะ เมื่อมีคนเข้ามาใช้บล็อกเชนเยอะขึ้น เท่ากับ รายได้ของตลาดคริปโตสูงขึ้น หรือมันช่วยดันให้เหรียญที่มีบล็อกเชนนะคะ เติบโตขึ้น พิมพ์เลยค่ะ เพราะคนเข้ามาใช้เยอะ ก็เท่ากับรายได้สูงขึ้น ถูกไหม อืม มันก็ยิ่งทำให้ตลาดคริปโตสูงขึ้นมากขึ้น เพราะว่าคนเข้ามาใช้มีค่าธรรมเนียม มีส่วนต่างเนาะ ถ้าเข้ามาใช้ระบบบล็อกเชนของ Bitcoin ก็มีค่าธรรมเนียมเข้ามาใน Bitcoin ถ้าเข้ามาใช้ของ Ethereum ก็ได้ค่าธรรมเนียม มันก็ทำให้ธุรกรรมมีการใช้งานมากขึ้น เหรียญมันก็โตขึ้น ถ้าใครจะซื้อเหรียญก็ต้องมีความรู้นะ ความรู้เป็นความเสี่ยง ตลาดคริปโตไม่ใช่ได้กำไรทุกคน แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนเสี่ยงตาม ถ้าคนที่มีความรู้ก็ปิดประตูขาดทุนได้เลย ใช่ไหม เออ ก็ตามนั้นนะคะ ส่วนใครถ้าอยากจะเรียนรู้เรื่อง แป๊บหนึ่ง อยากเรียนรู้เรื่อง เอ ไอ ก็ยังสมัครได้นะคะ คอร์ส เอ ไอ Crypto Wealth Builder นะคะ ยังสมัครได้อยู่นะคะ เป็นคอร์สที่เกี่ยวกับการสร้างความมั่งคั่งคูณสิบเท่าด้วย เอ ไอ คุณแค่รู้ เอ ไอ แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณสามารถพอร์ตโตขึ้นจากการทำกำไรคริปโต สิบ เท่า ไม่ยากเลย เมื่อวาน เอ ไอ ก็ช่วยเตไว้ให้เตได้ความรู้ พอมีคนพูดปุ๊บ ตอนแรกเตไม่ได้เข้าไปดูไง เตออกมาไลฟ์หาคุณใช่ไหมตอนบ่าย ที่นี่เมื่อวานเตไลฟ์เท่าไหร่สามทุ่มสองทุ่มห้าสิบใช่ไหมแล้วเตไปไลฟ์ TikTok แล้วพอคนบอกปุ๊บเตถาม เอ ไอ รู้ข้อมูลละเอียดเลย เป็นคอร์สแรกที่นำ เอ ไอ มาประยุกต์ใช้กับการลงทุน ถ้าใครอยากจะเริ่มต้นเรียนรู้พื้นฐานในการใช้งานบล็อกเชนหรือการลงทุนคริปโต รวมถึงวิเคราะห์ข้อมูล ประเมินความเสี่ยง และสอนทุกอย่างเลยทั้ง เอ็น เอฟ ที Metaverse บล็อกเชน เว็บสาม รวมถึงคริปโต เพื่อการลงทุน เพื่อให้คุณมั่นใจและใช้ เอ ไอ ในการวิเคราะห์ข้อมูลในการลงทุนได้ง่ายขึ้น และได้กำไรง่ายขึ้น ถ้าใครสนใจสมัครได้เรียนวันที่ สิบสอง สิงหา สองพันยี่สิบสี่ ระยะเวลา สอง เดือนสอน สี่ ครั้งนะคะ สัปดาห์เว้นสัปดาห์เตสอนกับคุณนิด เรียนใน Facebook ก็ปิด แต่ถ้าใครอยู่ใน YouTube แล้วไม่มี Facebook ก็เรียนได้นะคะ ติดต่อทีมงานได้ ก็เรียนในเว็บไซต์ได้ค่ะ เรามีลงเว็บไซต์ให้ ถ้าสนใจสมัครก็แอดไลน์ไปได้เลยที่ แอท ที อี ซี เอส ไอ ไอ นะคะ ชื่อตัวเองนะ สมัครได้เลย เนาะ ก็อยากเติบโตไปกับโลก เอ ไอ เติบโตไปกับนวัตกรรมที่เรียกว่าคริปโตและ เอ ไอ เอามาผนวกใช้กัน หาเงินสร้างพอร์ตเกษียณที่คุณได้ ราคาก็ inbox ได้นะสำหรับ Facebook หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ แต่ถ้า YouTube ไป ไลน์ แอดที่เดียวนะคะ แอท ที อี ซี เอส ไอ ไอ ชื่อตัวเองนะ Techini ก็พิมพ์ ซี เอฟ หกพัน บาท ราคานี้ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ เท่านั้น หลังจากนั้นราคาจะขึ้นเรื่อยๆ จากราคาเต็ม หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท นั่นแหละ อ่ะ พิมพ์แล้ว อย่าลืมเลย ถ้าชอบความรู้นี้ ขอบคุณความรู้วันนี้ที่เป็นประโยชน์ พิมพ์ได้เลยค่ะ ส่วนใครที่ชอบความรู้แบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตาม ช่อง Techini ไว้ด้วยนะคะ อืม ก็แล้วเรามาเจอกันในคอร์สนะสำหรับคนที่อยากจะทำให้ อยากจะทำให้ เอ ไอ ทำให้พอร์ตคุณโตขึ้น สิบ เท่า ใช่ไหม ถ้าคุณได้ หนึ่งแสนต่อปีแล้ว คุณอยากเป็น หนึ่งล้านต่อปี คอร์สนี้ก็ช่วยคุณได้ง่ายขึ้น ถ้าคุณได้ หนึ่งล้านต่อปีแล้วอยากเป็น สิบ ล้าน คุณได้ สิบ ล้านแล้วอยากเป็น ร้อยล้าน คอร์ส เอ ไอ ช่วยให้คุณง่ายขึ้นในการหาข้อมูลและ ป้องกันความเสี่ยงนะคะ อืมอ่ะพิมพ์เลยค่ะ ขอบคุณความรู้วันนี้ที่เป็นประโยชน์ ไม่ใช่หรอก มันแสงมันส่องเข้าตาเตเตเริ่มจะมึนหัวเริ่มจะแสบตาแต่ไม่เป็นไรจะจบแหละ อืม ส่วนใครถ้าอยากจะเริ่มต้นนะคะ ยังมีหนังสือขายอยู่นะ คนธรรมดารวยได้ด้วยบิตคอยน์และคริปโตเจ็ดขั้นตอนสู่ความมั่งคั่ง ก็สอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยอันเนี้ย หรือถ้าใครไม่มีพื้นฐานแบบอยากจะไปเรียน เอ ไอ เลยก็ได้นะ อันนั้นก็คือสอนวิธีที่ง่ายขึ้น แต่ใครอยากได้ราคาเบาๆก็อันนี้ ซี เอฟ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม บาทเท่านั้น จากราคาเต็ม สองพัน บาท ส่งฟรีทั่วไทย ส่งของวันจันทร์และวันศุกร์นะคะ ถ้าใครสนใจหนังสือก็ยังซื้อได้เนาะ แอดไลน์ไปได้ที่ แอท ที อี ซี เอส เอ็น ไอ นะคะ แล้วก็ซื้อของกับเตโอนเข้าบัญชีบริษัทนิพพานไดเรคชั่นเท่านั้นนะคะ ไม่รับโอนบัญชีส่วนตัวเนาะอ่ะ พิมพ์หรือยังคะ ว่าขอบคุณความรู้วันนี้ที่เป็นประโยชน์ แล้วทุกคนจะได้ไปนอน ต้องขอโทษในความไม่สะดวกด้วยเนาะ เมื่อกี้สัญญาณมันตัดไป ตอนนี้แต่รู้แล้วว่ามันเป็นเพราะแอปพลิเคชัน ต่อไปเตมาไลฟ์นอกบ้านก็จะเป็นไลฟ์ผ่านแอป Facebook ตรงๆเนาะ อยากให้ทุกคนได้บรรยากาศ ตอนนี้ก็จะหกโมงแล้ว ห้าโมงห้าสิบสามนาที ที่เมืองไทยก็จะห้าทุ่มแล้วเนาะ ทุกคนจะได้ไปนอนนะคะ ก็ถ้าความรู้วันนี้เป็นประโยชน์พิมพ์เลยค่ะ ขอบคุณความรู้วันนี้ที่เป็นประโยชน์นะคะ ส่วนใครถ้าจะซื้อคอร์ส สมัครคอร์ส เรียนออนไลน์เนาะ ในคอร์ส เอ ไอ Crypto Wealth Builder นะคะ Wealth Builder ก็สมัครได้เลยเนาะ ก็คือสร้างความมั่งคั่งคูณสิบเท่าด้วย เอ ไอ ถ้าคุณอยากโตสิบเท่าทุกปีสมัครไปได้เลยค่ะ คอร์สนี้คือสอนข้อมูลที่ทำให้คุณง่ายขึ้นในเรื่องการลงทุนนะคะ ก็ ซี เอฟ ไปที่ ไลน์ แอดได้เลย หกพัน บาท ซี เอฟ หกพัน บาทนะคะ หรือว่าถ้าซื้อหนังสือก็ ซี เอฟ ไปได้เช่นกัน ซี เอฟ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม บาท หนึ่งสามสามตัว อ่ะ โอเค ถ้าใครจะเอาความรู้วันนี้ไปสร้างเท่าไหร่ พิมพ์เลยเนาะ ความรู้วันนี้จะเอาไปสร้างพอร์ตกี่บาท รายได้ต่อปีเท่าไหร่ ใช้ระยะเวลากี่ภายในกี่ปี ด้วยสินทรัพย์อะไร เนาะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเร็วขึ้น วันนี้มีภารกิจส่วนตัว ก็เลยทำให้มาช้านิดนึง มาตอนสี่ทุ่ม ถ้าสัญญาณไม่ตัดไปก็น่าจะจบไปตั้งแต่ สี่สิบ นาทีที่แล้ว ก็เลยอาจจะช้านิดนึงต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ก็ใครกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้เต ก็เราก็ช่วยสร้างเส้นทางเศรษฐีไปด้วยกัน เพราะว่าเราเป็นนักลงทุนที่อยากจะรักษามูลค่าของเงิน อยากจะสร้างพอร์ตเกษียณ อยากจะเรียนรู้ให้เราได้ประโยชน์ในโลกดิจิทัลที่กำลังจะมาถึง ก็ยินดีและดีใจ กับคุณหลายๆคนที่เข้ามาก่อนและ กับเตด้วยเช่นกันใครเข้ามาก่อนหน้านี้คุณก็ได้สินทรัพย์ราคาถูกใครเข้ามาหลังจากนี้ราคาจะแพงขึ้นเรื่อยๆคุณก็ต้องเลือกเอาว่าอนาคตคุณคุณอยากจะทำงานไปจน ตลอดชีวิตก็ไม่ต้องเรียนรู้เรื่องการลงทุนแต่ถ้าคุณอยากจะเดินทางเที่ยวต่างประเทศชิลๆเหมือนเตมาทีสามเดือน สองเดือนอะไรอย่างเงี้ยเออคุณก็ต้องมีรายได้ใช่ไหมล่ะไม่งั้นคุณก็มาเที่ยวแบบเตไม่ได้ถูกไหมคะถ้าคุณอยากสะดวกสบายอยากทำงานมากขึ้น อยากเหนื่อยน้อยลง ความรู้การเงินการเงินการลงทุนคือคำตอบที่ช่วยคุณชีวิตง่ายขึ้นไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้า ใครที่อยู่ที่นี่ก็ Schönen Sonntag นะคะขอให้มีความสุขสุขสันต์เย็นวันเสาร์ใครที่อยู่เมืองไทยก็ Schönes Wochenende นะคะสุขสันต์วันหยุดสุดสัปดาห์แล้วเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กดติดตามเป็นเพื่อนกันด้วยนะคะ YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วมาเป็นเพื่อนกันในการแบ่งปันความรู้การเงินการลงทุนแล้วก็ช่อง Facebook ก็อย่าลืมกด Follow กดเห็นโพสต์ก่อนคอมเมนต์มีส่วนร่วม กับ เตทุกครั้งจะได้ไม่พลาดทุกครั้งที่เตมาไปแล้ว แล้วเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะไปแล้วบ๊ายบายฝันดีค่ะ